เราทำไม่เต็มที่ทำไมวันนั้นทำไมวันนี้เราถึงไม่ทำอย่างนั้นทำไมวันนี้เราถึงไม่ทำอย่างนี้แบบ ชื่อสัตนาคุณตระกูลชื่อเล่นชื่อเอิญสอบติดแฟชั่น CCI มศว ค่ะ ตั้งแต่เด็กๆก็ชอบพวกงานศิลปะอยู่แล้วแบบทำให้โตขึ้นมาเนี่ยอยากจะเรียนสาย art ค่ะ ก็เลยได้ไปศึกษาหาข้อมูลก็ไปเจอแฟชั่นดีไซน์ดูผลงานของรุ่นพี่ต่างๆ แบบในมหาวิทยาลัยก็ทำให้รู้สึกชอบมากขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เลยอยากจะเข้าคณะนี้ค่ะ หนูเรียนแฟชั่นกับ drawing ค่ะ แฟชั่นก็ต้องเรียนตั้งแต่การวาด figure การวาดท่า pose ต่างๆ รวมไปถึงการฝึกลงสีน้ำค่ะฝึกวาดชุดจากแบรนด์ต่างๆ จากแอป Vogue Runway ค่ะ ฝึกวาดพวกเรื่องผ้าอะไรอย่างนี้ไปในตัวค่ะทำให้เราสามารถวาดได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วน drawing ก็เริ่มตั้งแต่การลากเส้นตรงเลยค่ะ การสานเส้น การไล่น้ำหนักต่างๆ ค่ะ การวาดรูปทรงเรขาคณิตค่ะ ซึ่งเป็น basic มากๆเลยค่ะ ข้อดีของ drawing นะคะและการเอามาปรับใช้กับแฟชั่นก็อย่างเช่นการวาดสัดส่วนของ figure ค่ะทำให้มีสัดส่วนที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น พอเราวาดหุ่นออกมาแล้วเนี่ยหุ่นก็จะดูยืนสวยท่า pose สวย แล้วก็ยังไปช่วยถึงด้านการลงสีผ้าค่ะทำให้เราลงสีผ้าได้อย่างถูกต้องเพราะว่าบางจุดก็จะมีผ้าที่โดนแสงหรือว่าผ้าที่ทึบแสงค่ะ คอลเลคชันนี้นะคะก็ได้ออกแบบภายใต้โจทย์ BCG หรือ Thai Wisdom ค่ะ ซึ่งเป็นโจทย์ของทางมหาลัยเองด้วยค่ะโดยหนูได้ศึกษาเสื่อจันทบูรจากจังหวัดจันทบุรีค่ะ โดยใช้ต้นกกกลมในการทำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่หนูทำมาค่ะชอบโครงสร้างของมันนะคะ ของผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเสื่อจันทบูรเป็นภูมิปัญญาเกี่ยวกับของไทยด้วยที่แบบคนไม่ค่อยหยิบยกขึ้นมาก็เลยอยากหยิบยกขึ้นมา แล้วก็นำมาแปรรูปให้กลายเป็นชุดค่ะ ตกใจมาก <laughs> เหมือนส่งแล้วเหมือนไฟล์มันจะไปไม่ถึงมหาลัยเหมือนมันต้องมีแบบว่าพวกเหมือนปลดล็อกอะไรก่อนแบบให้เข้าถึงสิทธินั้นได้อะไรเงี้ยในการดูค่ะแต่ก็ยังดีที่แบบยังทันเวลาก็เลยเปลี่ยนแบบวิธีการอัปโหลดใหม่อะไร พอเข้าไปปุ๊บอาจารย์เนี่ยก็จะให้เรา present ค่ะ แต่ว่า เวลา present เนี่ยก็เหมือนจะเหลือประมาณแค่2นาทีค่ะ ก็เลยเลือกที่จะ present เทคนิคแทนค่ะ แล้วก็อาจารย์ชมว่าแบบเทคนิคดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนมีแซวๆว่าแบบว่านี่ส่งแฟชั่นหรือว่าส่งพวกสิ่งทอ ตื่นเต้นมากเลยอะแบบว่าตอนนั้นอยู่กับเพื่อนด้วยก็เลยเพื่อนดีใจมากกว่าหนูอีก <laughs> ที่แบบมีชื่อในนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะพ่อกับแม่ก็คือดีใจมากแบบว่าหลังจากที่เห็นแบบทำงานมาอย่างหนักอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็ไม่มีเวลานอน รู้สึกโล่งว่าแบบสิ่งที่เราทำมามันไม่สูญเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยหายเหนื่อยค่ะ พี่นี่เขาเป็นคนที่เก่งแล้วก็พี่นี่ก็คือน่ารักมากๆคอยให้คำแนะนำได้ดีมากๆเลยค่ะเช่นแบบว่าให้ไปทำเทคนิคตรงนี้เพิ่มเติมหรือว่าคอยแนะนำว่าพูดยังไงให้ดูไม่น่าเบื่อใช้น้ำเสียงประมาณไหนไม่ให้เบาจนเกินไปในตอนสัมภาษณ์ค่ะ ก็ถ้ารู้เป้าหมายแล้วก็อยากให้ทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้มองกลับมาแล้วรู้สึกว่าเราทำไม่เต็มที่ทำไมวันนั้นทำไมวันนี้เราถึงไม่ทำอย่างนั้นทำไมวันนี้เราถึงไม่ทำอย่างนี้แบบอยากให้ใช้เวลาทั้งหมดที่มีทำให้เต็มที่มากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว ก็มั่นใจมากๆค่ะ 99%เลยก็ว่าได้เหลือไว้นิดนึง 1% เพราะว่าเราเรียนมาขนาดนี้แล้วก็ต้องติดแล้วอะค่ะ